จากทีมงานองค์กรหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยถือโอกาสเชิญนะคะ เรียกว่าเป็นทีมงาน คู่ชีพอะที่ไปลงพื้นที่ด้วยกันไปไหนด้วยกันนี่แหละนะคะมาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วงั้นเราขออนุญาตให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะคะ
อ่า ครับ
เริ่มจากท่านแรกที่อยู่ติดกับพี่ปุ้มก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออมรรัตน์บุญสูงค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลทับช้าง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ
นี่ผู้ใหญ่สาวนะคะ
นี่เป็นผู้ใหญ่สาวนะครับอ่ะท่านต่อไปครับ
ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายนำชัยวงศ์ประเทศ ตอนนี้ก็อยู่กับบริษัทแด๊กซินเต็มตัวครับผม
อืมครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
อ๋ออยู่ที่อุบลราชธานีนะครับครับ
ค่ะ ค่ะและท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิภารัตน์ชมจำปีค่ะหรือด้านะคะอยู่ที่ทำงานเดียวกับคุณปุ้มอะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ก็พอดีคุณปุ้มแนะนำอะค่ะ
อ๋อก็เลย <laughs> เข้าสู่ธุรกิจตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญครับอาจารย์ณัฐการทั้ง 3ท่านเราได้รู้จักชื่อไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์กอรี่ได้มองเห็นครับนี่ที่หน้าอกของแต่ละท่านติดมาเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้เป็นเข็ม
ค่ะ อืมค่ะ
ตำแหน่ง
ประจำตำแหน่งค่ะ
ตำแหน่งนะครับไม่ทราบว่าอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างครับ
พี่ปุ้ม
คุณพี่ท่านแรกครับอยู่ตำแหน่งไหนครับพี่
เดี๋ยวพี่ปุ้มแนะนำได้ไหมจ้ะ
ปุ้มแนะนำให้ดีกว่าโอเคได้ครับได้
ค่ะ
อย่างคุณหมวยเนี่ยอยู่ตำแหน่ง
ครับ
25% นะคะ
อื
ค่ะ
ม
แล้วอย่างคุณเอ๋ 25% อย่างคุณวิภารัตน์อยู่ตำแหน่ง
ครับ
RD ค่ะ
ดีแล้วนี่คือตำแหน่งทางธุรกิจของแด็กซินของเรา
อืม เอ๊ะสงสัยค่ะสงสัยว่าทีมนี้นี่เขาคัดหน้าตาหรือเปล่าคะจะรับสมาชิกอะค่ะ
เออ
อ๋อ
<laughs>
รับหมดนะคะเห็นหน้าตาดีค่ะโอเคนะคะ
ครับ ถามว่าอย่างนี้ครับเมื่อสักครู่เรารู้จักกันแล้วนะครับทีมงานของพี่ปุ้มเองมีตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่ต่างกันออกไป
ค่ะ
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 นะครับนั่นหมายความว่าทุกคนทำธุรกิจ
ค่ะ
นะครับทุกคนทำธุรกิจต้องถามแบบนี้เลยครับพี่ปุ้มทุกคนมีวิธีการทำงานหรือทุกคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าทำไมถึงต้องเลือกทำกับแด็กซินแล้วมีวิธีการทำงานอย่างไรอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าในส่วนของทีมงานของพี่ปุ้มนะคะส่วนหนึ่งพี่ปุ้มไม่มองเป้าหมายหลักเลยว่าที่เราเข้ามาแด็กซินเพื่ออะไร
ครับ ครับ
นะหลายๆคนบอกว่าอย่างพี่ปุ้มเนี่ยต้องการรายได้เสริมแต่แน่นอนละรายได้เสริมนี่เกินรายได้ประจำอยู่แล้วอันนี้ฟันธงได้เลย
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่างคุณหมวยเนี่ยคุณหมวยคืออยู่กับลูกบ้านชาวบ้านคุณหมวยอยากช่วยเกษตรกรนะคะคุณหมวยทำเนี่ยเพื่อเกษตรกรล้วนๆเพื่อชาวบ้านของตัวเองล้วนๆอย่างคุณเอเนี่ยทำ
ค่ะ
อืม
เป็นธุรกิจเต็มตัว
ค่ะ
นะคะอย่างคุณด้าเนี่ยก็คือทำเป็นรายได้เสริมอย่างปุ้ม คิดว่าน่าจะก้าวตามปุ้มอย่างแน่นอนรายนี้
อ๋อค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถามความมั่นใจของแต่ละคนดีกว่า
ค่ะ
อาดีกว่านะคะเรียกว่า
นะถามความมั่นใจแต่ละคนดีกว่า
หลังจากที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ถึงมั่นใจแค่ไหนถึงได้ไปบอกต่อและทำเป็นธุรกิจ
ค่ะ
เกิดจากประสบการณ์ใช้เองก่อนนะคะใช้เองก่อนแล้วหัวมันเนี่ย
อืมครับ
คือไปใช้ตอนที่มันได้อายุ6เดือนนะคะ 6 เดือนแล้วคราวนี้พอขุดออกมาเนี่ยยาวเป็นเมตร
อื
หัวมันยาวเป็นเมตร
ม
ค่ะ ดกมาก
มันสำปะหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะมันสำปะหลังแล้วก็ยางพารานะคะ
ค่ะ
ครับ
ยางพาราที่ใช้มาคือยางไม่ออกเลยพอ
อืม
ทาไปแล้วเนี่ยยางออกบางคนมาโทรมาถามว่าเป็นยาเร่งน้ำยางหรือเปล่านะคะ ยางจะเสียไหมยางจะตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับก็คือ
แล้วปรากฏว่าพอใช้แล้วเนี่ยก็ ได้ผลผลิตที่ดีด้วยน้ำยางเยอะขึ้นในขณะเดียวกันก็คือต้นก็ไม่โทรมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้นไม่โทรมค่ะ
ก็เลยมีความมั่นใจ
อืม มั่นใจ
นะครับไปที่น้องผู้ชายครับ
ค่ะ
ครับผมสำหรับตัวกับผมเองเริ่มแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจ
ครับ
แต่ในเมื่อลองผลิตภัณฑ์ของแด๊กซินให้เกษตรกรใช้แล้ว
ครับ
เขามีรอยยิ้มให้กับเรา
อืม
เขาเปิดใจให้กับเรา
ครับ
เราไปดูใจเกษตรกรไปดูผลผลิตของเกษตรกร ก็คือหลังจากนั้นก็คือถ้าเกิดเราเป็นทำธุรกิจเราก็สามารถที่จะเดินทางไปหาเกษตรกรได้ในทุกๆที่
อืม ครับ
ซึ่งเรามีปันผลจากการที่เราทำการที่เราทุ่มเทปันผลให้เราอีกส่วนหนึ่งเป็นค่าเดินทาง
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป้าหมายไม่ได้มองว่าต้องเป็นนักธุรกิจก็คือต้องการอยู่กับ
อ๋อ
เกษตรกรทุกคนที่เปิดใจ
โอ้โหเป็น
ครับ
ค่ะ
ไง
ได้ข่าวว่าท่านนี้นี่คืออาชีพหลักนี่คือลงสายเดินสายลงพื้นที่ใช่ไหมคะพบปะเกษตรกรนี่อนาคตนี่น่าจะเล่นการเมืองได้เลยเหมือนกันนะคะเนี่ย
เดินสาย <laughs> ครับครับผม ครับ
<laughs> นะคะ
ได้แน่นอนนะครับเอาข้างๆอาจารย์ณัฐการครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ ตอนแรกที่ตัดสินใจทำ
ครับ
ธุรกิจนะคะก็คือเข้ามาศึกษา พอเราศึกษาทีนี้เราก็เริ่มรู้สึกจะมั่นใจสินค้าเดิมทีเป็นคนชอบต้นไม้อะค่ะก็เลยไป สนใจเรื่องปุ๋ยแล้วก็ไปแนะนำให้เกษตรกร จริงๆแล้วเป็นคนพื้นเพอยู่ที่ยโสธรนะคะ
ครับ
ก็เลยไปใช้ที่นั่นแล้วก็ได้ใช้ เกี่ยวกับยางหน้าตายอะค่ะ แล้วปรากฏว่าได้ผลก็เลยประทับใจค่ะ
นี่คือความประทับใจนะครับของลูกทีมของพี่ปุ้มเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับทีนี้ต้องถามพี่ปุ้มครับแม่ทีมเลยนะครับ
ค่ะ
แกนนำสำคัญเลยนะครับของเราในวันนี้ต้องถามว่าพี่ปุ้มมีความประทับใจอะไรในแด๊กซินแล้วสิ่งสำคัญที่สุดครับพี่ปุ้ม
ค่ะ
ถือว่าความสำเร็จที่พี่ปุ้มได้รับจากแด๊กซินนี่มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะถ้าสิ่งแรกเลยถ้าพูดถึงว่าสิ่งที่ได้มาแรกๆเลยคือที่ทุกคนตั้งความหวังมากก็คือเรื่องสุขภาพตัวเอง
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นอะไรที่ทรมานมากถ้าเกิดเรามีเงินแล้วสุขภาพไม่ดีนะคะเมื่อได้เรื่องสุขภาพพี่ปุ้มได้เรื่องธุรกิจพี่ปุ้มอยู่แด๊กซินเหมือนทำงานเป็นอาชีพเลยนะปีนี้ปีที่7ละ
อืมครับ
สิ่งที่พี่ปุ้มได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถอีก2คันและก็เงินที่ได้มาแต่ละเดือนนี่บอกว่า คุ้มค่ามากกับเวลาที่เราใช้เวลาว่างในวันหยุดมาทำอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันได้เกินคุ้มกับ กว่าที่เราตั้งเป้าหมายไว้ด้วยซ้ำและที่แน่ๆที่ค่อนข้างจะโชคดีกว่าคนอื่นพี่ปุ้มคนชอบเที่ยว ได้เที่ยวทั่วประเทศพร้อมต่างประเทศนี่แหละที่ชอบมากๆ
ค่ะ
<laughs> นี่คือสิ่งที่ได้รับนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
จากธุรกิจแด๊กซินครับพี่ปุ้มครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจและอยากที่จะปรึกษาปัญหาต่างๆนะครับสามารถโทรหาพี่ปุ้มได้ที่หมายเลขไหนครับ
ค่ะ ค่ะ หมายเลขนะคะ 0869884192 ค่ะ 0840265526 และก็ 0895465556 67942 ค่ะ อันนี้เบอร์พี่ปุ้มและทีมงานค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็สามารถโทรหาได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมสนุกกับเราตอนนี้มาถึงคำถามแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ฟังสัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้คำถามของเรามีอยู่ว่าเห็ดหลินจือรากและดอกของแด็กซินมีด้วยกันกี่สายพันธุ์นะคะ พิมพ์ D1 ถ้าตอบว่า 5 สายพันธุ์ และพิมพ์ D2 ถ้าตอบว่า 6 สายพันธุ์ ส่งมาที่ 4712277 เราจะคัดเลือกนะคะ 5 ผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์กาแฟผสมเห็ดหลินจือจากแด็กซินค่ะ
ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาพบกับกิจกรรมดีๆของ แด๊กซิน ครับ
ก้าวไปกับเราแดกซิม มันคงดังน้ำทะเล
งานนี้ห้ามพลาดกับงาน d e x i m Mini Expo 2011 ประจำภาคใต้ งานเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอิสระ d e x i n ในวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2554 ณ โรงแรม BP สมิลาบีชรีสอร์ทจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จ ภายในงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย ฟรีตลอดงาน แล้วพบกันนะคะ
ก้าวไปกับเราแดกซิม มันคงดังน้ำทะเล
ช่วงก้าวต่อไปกับความสำเร็จที่แดกซิน
ช่วงความสำเร็จที่ดักซินวันนี้ หากใครสักคนอยากประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่มั่นคง มีรายได้ที่สามารถดูแลตนเองและครอบครัวนั้น คงไม่ได้หามาได้กันง่าย ๆ เพราะเส้นทางกว่าที่ใครจะประสบความสำเร็จนั้น ก็ย่อมพบกับอุปสรรคที่มากมาย การทำงานกับแด็กซินก็เช่นกัน ดังนั้นบริษัทจึงได้คิดระบบการทำงานที่ตอบรับกับความสำเร็จไว้ วันนี้เราจะพาไปไขประตูขั้นบันไดสู่ความสำเร็จในการทำธุรกิจแด็กซิน ก้าวแรกกับหลักสูตรการจัดประชุมย่อย Home Meeting ที่จะช่วยส่งเสริมการสร้างความเชื่อมั่นของบริษัท การแนะนำผลิตภัณฑ์ และแผนการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้นักธุรกิจดำเนินธุรกิจด้วยความมั่นใจนั่นเอง ก้าวต่อไปกับหลักสูตรโอกาสทองทางธุรกิจ OPP Opportunity Products Presents ที่เน้นให้สมาชิกทุกท่านสามารถไปเปิดตลาด และขยายธุรกิจได้ โดยอาศัยคำแนะนำของผู้ใช้จริงมาบอกเล่าประสบการณ์ดีๆ ที่คุณสามารถนำไปบอกเล่าผู้อื่นได้ และเสริมความพร้อมต่อกับหลักสูตรของแด็กซิน สร้างพลังสร้างฝันให้เป็นจริง หลักสูตรนี้เน้นไปที่การกระตุ้นและสร้างพลังให้กับนักธุรกิจแด็กซิน โดยการแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่ประสบความสำเร็จที่พร้อมมาเป็นพี่เลี้ยงคนพิเศษให้กับพวกเราทุกคน นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรเส้นทางผู้นำสู่มืออาชีพ หลักสูตรหนึ่งเน้นไปที่ความเข้าใจของธุรกิจเครือข่าย เข้าใจในกฎจรรยาบรรณของบริษัท เพื่อเน้นที่คุณธรรมนำธุรกิจนั่นเอง ต่อด้วยหลักสูตรเส้นทางผู้นำสู่มืออาชีพหลักสูตร 2 เน้นไปที่ให้นักธุรกิจสามารถคิดและวางแผนการทำธุรกิจได้อย่างเป็นระบบ และมีเทคนิคการทำงานอย่างมืออาชีพ หรือมีความเป็นเลิศนั่นเอง และยังมีหลักสูตรวิทยาลัยแด๊กซิน โดยเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพเพื่อเตรียมความพร้อมการเป็นผู้นำอย่างเต็มรูปแบบ ดังที่เราจะเห็นได้ในภาพค่ะ
แค่เพลินๆก็แค่นิ้วพอง ไม่นับเงินก็นั่งนับทองมันต้องดักซิน
และสุดท้าย หลักสูตรมหาวิทยาลัยแด๊กซิน เน้นไปที่เรียนรู้การทำงานร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพื่อสร้างพลังขับเคลื่อนยอดขายให้ไปสู่จุดสูงสุด เรียกได้ว่าสร้างภาวะความเป็นผู้นำร่วมกันกับทีมงานคุณภาพนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบันไดของความสำเร็จที่แด๊กซิน เห็นช่องทางและโอกาสแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่บริษัทแด๊กซินประเทศไทยจำกัดได้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เชิญสมาชิกแด๊กซินร่วมโครงการประกวดภาพถ่าย เกษตรกรปลื้มใจใช้ดี3พลัง ระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 1 พฤษภาคม 2554 กติกา เพียงนำภาพถ่ายพืชชนิดต่างๆ ถ่ายคู่กับผลิตภัณฑ์ดี3พลัง ส่งเข้าประกวด พร้อมบรรยายรายละเอียดวิธีการใช้และผลผลิตที่ได้รับ ส่งมาที่ฝ่ายการตลาดบริษัทแด๊กซินประเทศไทยจำกัดสาขาสุวรรณภูมิ 577/1 ถนนลาดกระบัง แขวงลาดกระบัง เขตลาดกระบัง กรุงเทพ 10520
แม่วันนี้เวลาก็ใกล้จะหมดครับและนี่แหละครับคือช่วงเวลาดีๆของพวกเราชาวแด๊กซินครับ
ค่ะ แต่สิ่งดีๆยังไม่หมดเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถร่วมสนุกโดยการส่ง SMS มาที่ 471227 ได้นะคะ
ครับหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่อยากจะทราบข้อมูลเบื้องต้นของบริษัทแด๊กซินประเทศไทยจำกัดของเราสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่ 02 727 7222 หรือ 086 490 4891 ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้าวไปกับเราแดกซิม มันคงดังน้ำทะเล